สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ครอบครัวน้องบัวพลอยนะคะ โอ้โห แม่ขาดูนะคะ เด็กๆนะคะ เด็กๆบ้านนี้เป็นอะไรคะ ดูนะคะ แต่ละเชือกนะคะ แม่ขา <laughs> พี่บัวนั้นนอนสบายใจเฉิบเลยนะคะ แม่ขาโอ้โห น้องพลอยก็ไม่ยอมน้อยหน้าพี่นะคะ ดูนะคะ โอ้ย พี่บัวทอง <laughs> มันจะเฉะบนน้อพ่อ เออเหอะ ถูกใจเลยนะคะ อย่างนี้ถูกใจพี่บัวทองคนสวยนี่ดูนะคะ <laughs> หนูไม่นอน หนูไม่นอนนะคะ ดูพี่บัวนะคะ พี่บัวสุดหล่อนะคะ แม่ขาดูนะคะ โอ้ย เด็กๆบ้านเปี่ยมสุขเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น <laughs> ดูนะคะ แต่ละเชือกนะคะ แม่ขาดูนะคะ โอ้โห มีความสุขครับ ผมมีความสุขดูนะคะ โอ้โห ท่าคุกเข่านะคะ พี่บัว โอ้โห สนุกใหญ่เลยนะคะ สนุกใหญ่เลย อ่ะ เสียงฝนกำลังโปรยปลายลงมานะคะ โอ้โห แต่ละเชือกนะคะ จากที่อาบน้ำในอ่างสวยๆนะคะ หนูเห็นพี่อาบข้างนอก หนูอยากอาบต่อค่ะแม่ดูนะคะ <laughs> เอ้ยหนูโอ้ยสามเหลี่ยมก็มาเลยนะคะ แม่จ๋า โอ้ยหนู ไหนพี่บัวรูปหล่อพี่บัวรูปหล่อ โอ้โห พี่บัวรูปหล่อนะคะ โอ้โห มีเสียงคำรามขู่อีก โอ้โห นี่ถูกใจผู้บ่าวเลยนะคะ ถูกใจผู้บ่าว โอ้โห เออเหอะดูนะคะ ถูกใจพี่บัวนะคะ แม่ขาดูนะคะ โอ้ยนอนให้คุณพ่อนะคะ อาบน้ำให้นะคะ โอ้ย ถูกใจคักมือนี่ถูกใจคักนะคะ โอ้โห ดูนะคะ วันนี้นะคะ เด็กๆนะคะ ของเราอยู่พร้อมหน้านะคะ เพราะว่าพี่บัวกับน้องพลอยไม่มีโชว์นะคะ ก็เลยไม่ได้พาน้องไปที่ศูนย์โค้ชนะคะ โอ้โห ดูแต่ละเชือกนะคะ <laughs> เปลี่ยนสีแล้วค่ะแม่คะ เด็กๆบ้านเปี่ยมสุขของเราเปลี่ยนสีไปแล้วนะคะ โอ้ยสบายใจจังเลยเนาะพี่บัวเนาะ คนหล่อสบายใจนะคะ โอ้โห โอ้โห อู้หูอู้หูนี่โอ้โหโอ้โหโอ้โหโชว์ท่าสวยๆเลยพี่บัวโชว์ท่าสวยๆหล่อๆเลยครับโอ้โหโอ้โหดูนะคะโอ้โหโอ้โหดูนะคะผู้บ่าวโอ้โห ทั้งเกลือกทั้งกลิ้งแล้วอ่ะ เอาเอาที่สบายใจครับรูปหล่อโอ้โหโอ้โหดูนะคะ โอ้ย
มันคอยนะ
ผู้บ่าวรูปหล่ออาบน้ำ อ่าดูนะคะแม่จ๋าดูนะคะ ผมมีความสุขครับผมมีความสุข อือหือดูนะคะ พี่บัวรูปหล่อ อ่าน้องเล็กมาไง มาคุณพ่อมาให้หนูหน่อยชิให้แต่พี่บัวดูนะคะ <laughs> โอ้ยถูกใจเลย
เล่นดินอีกแล้ว เล่นดินอีกแล้ว
พี่บัวทองบอกว่าอีกอีกขออีกนะคะดูนะคะเด็กๆบ้านนี้ชอบเล่นน้ำนะคะ ฝนหายไปไหนแล้วเมื่อกี้ตกเปาะแปะเปาะแปะ เออ เออตัวอะไรเนี่ยแม่แม่จะรักไหมเนี่ยแม่แม่เขาจะกอดไหมเนี่ยดูนะคะ <laughs> เออโหดูทำนะคะ อือหือ โอ้โห
อือหือ
ถูกใจเด็กหญิงบัวพลอยเลยอย่างนี้ถูกใจเด็กหญิงบัวพลอยเลยนะคะ อู้ น้ำมนต์ ประพรมโอ้โหพ่อไม่เอาแล้วพ่อพ่อพ่อเล่นสายยางแล้วพ่อโอ้โห นี่ดูทำดูทำนะคะโอ้ยโอ้ยน้องพลอยเปียกปอนหมดแล้ว <laughs> เล่นเลยได้นั่นเล่นแล้ว เอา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 เห็นน้องตูบนะคะเห็นน้องตูบโอ้ยน้องพลอยเราเป็นเพื่อนกันนะลูก
เห็นนั่งมีนั่งมีจะมาเล่นกับน้องพลอยกลัวนั่งมี
เอ้ยโนดูนะคะ
นั่งมีตัวเล็กกว่าหนูเองจะไปกลัวเขาได้ไง
เออไปกลัวเขาได้ยังไงเนาะน้องเขาตัวนิดเดียวเองลูก โอ้โห อ่านับแสนนับแสน เจอน้องพลอยขู่นะคะโอ้มาสิมาสิดูนะคะหูตั้งพร้อมโอ้โห โอ้ หูตั้งพร้อมนะคะดูนะคะ โอ้โห อะไรลูกดูนะคะโอ้โหตกลงตกลงจะสู้หรือจะหนีตกลงจะสู้หรือจะหนี
หนูกลัวเล็กสู้ค่ะหนูจะไปแกล้งกับเขาค่ะ
เออว้าวพี่บัวทอง Amazing พี่บัวทองคนสวยนะคะ Amazing มากอ้าวเด็กอ้อนของเรานะคะไหนเนาะคุณแม่คุณยายว่ายังไงเนาะสบายดีบ่เนาะดูนะคะพี่บัวทองเล่นโคลนนะคะคุณพ่อให้เล่นโคลน โอ้โห โอ้โห
น้องบอกพลอยมาเล่นเรียน
ทางนี้ถูกใจที่สุดนะคะทางนี้ถูกใจที่สุดเลยนะคะ เตืองว่าแล้วเชียวว่าแล้วเชียวดูนะคะโอ้โหโอ้โห ถูกใจเพื่อนละถูกใจเพื่อนละนะคะ โอ้โห มีความสุขใช่ไหมคะ ดูตานะคะแม่แม่ขาดูนะคะ โอ้โหนี่ดูนะคะ โอ้โห อ่ะโอ้โหดูนะคะ น้องพลอย อึบว้าวไม่รักเด้อแม่ไม่เอาเด้อแม่ไม่อุ้มเด้อ โอ้โห หนูมีความสุขค่ะหนูมีความสุขแม่ยิ้มไปด้วยนะคะแม่ค่ะดูนะคะเออคนสวยยิ้มเก่งนะคะเดี๋ยวนี้คนสวยของเรายิ้มเก่งมากนะคะแม่ค่ะ อือหือ อ่ะพี่บัวพี่บัวเห็นน้องเล่นจะเอามั่งเหรอครับ อืม <laughs> ดูนะคะเด็กๆบ้านนี้ <laughs> เออความสุขใหญ่เลยมีความสุขใหญ่เลย โดยเฉพาะน้องเล็กนะคะ อู้โอ้โห เออเหอะ เออเหอะ อ่ะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบัวพลอยนะคะฝากกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบัวพลอยนะคะ เอ้ยกินอิ่มนอนเล่นนะคะโอ้โห เออ <laughs> ไม่ต้องมายิ้มใส่แม่เลย ไม่รักหรอกเปื้อนขนาดนี้น่ะใครเขาจะรักลงหืม ไม่ต้องมาทำตาปริบๆดูนะคะดูนะคะแม่ค่ะ <laughs> โอ้ยจังแม่เนาะอย่าง่วงเหรอลูก อ่ะดูทำนะคะ ดูทำนะคะแม่ค่ะโอ้ยได้ทุกอารมณ์นะคะได้ทุกอารมณ์จริงๆนะคะ อ่ะ อ่ะหนึ่ง อ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอพักความน่ารักนะคะ ของน้องๆนะคะ ที่บ้านเปี่ยมสุขนะคะไว้เพียงเท่านี้นะคะ พี่บัวเห็นเห็นเจ้าตูบนะคะ <laughs> มั่งมี มั่งมีมาเล่นด้วยนะคะ เออ ครับพี่บัว ครับก่อนเร็ว ครับยังไงครับจุดรอเร็ว ครับรอรอเร็วลูกครับรอรอครับ ครับเสียงด้วยเสียงอยู่ไหน เสียง
มีอยากไปเล่นกับน้องบอกพลอยแล้ว
เสียง ดูทำนะคะดูทำ มังมีอย่าเข้าไปลูก โอ้นั่นเห็นไหมเห็นไหมพี่บัวขู่เลย ออกมา ถ้าดูนะคะยังจะไปสู้เขาอีกนะคะออกมาเร็ว ออกมาออกมาดูนะคะเด็กๆนะคะ วันนี้สดใสเลยนะคะได้วิ่งอืม อ่ะต้องลาไปแล้วนะคะแม่ๆค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ